สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoondragonTarot นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเปิดไพ่นะคะ เรียนรู้จิตวิญญาณ เรียนรู้จิตใจของเรานะคะ ว่าสภาพจิตใจของเราในตอนนี้เป็นไปในลักษณะไหนนะคะ ดูพื้นเพ ดูพื้นดวง ดูพื้นจิตใจนะคะของเรา ว่าเราควรจะพัฒนา หรือเราควรจะรู้อะไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับจิตใจของตัวเราเองณตอนนี้มีให้เลือก3กองนะคะ ให้ทำใจให้นิ่งนะคะ แล้วก็เลือกกองไพ่กองสัญลักษณ์ที่ดึงดูดใจมากที่สุด คนที่เลือกกองที่1นะคะ กล้องถ่ายรูปนะคะ กล้องถ่ายรูป แล้วก็ยูนิคอร์น กล้องถ่ายรูปกับยูนิคอร์นนะคะ ไพ่ Oracle นะคะ Nobility อันนี้เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ว่าเป็นกวางอะค่ะ แล้วก็ Lion นะคะ Higher Calling Make a change Slow down to relax The World The Tower Six of Wands แล้วก็ Hierophant Seven of Pentacles Strength Seven of Cups Ace of Wands ตอนนี้นะคะ สภาพจิตใจของคุณ กำลัง สภาพ energy ของตัวคุณนะคะ ในตอนนี้กำลังหยุดนิ่งนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนผ่านไปให้ได้พบเจอ ให้ได้เริ่มต้นนะคะ กับพลังงานที่กำลังจะตื่นรู้ พลังงานที่กำลังจะได้รับใหม่นะคะ เป็นการเปลี่ยนผ่าน เหมือนกับเป็นคลื่นนะคะ ที่มันกำลังสงบนิ่งนะคะ รอคลื่นลูกใหม่ คลื่นลูกใหม่ใต้น้ำที่กำลังเกิดขึ้นมานะคะ โดยที่บางที คุณอาจจะ ลงมือสวดมนต์หรือว่าคิดดีทำดีมานานแล้วนะคะ แล้วคุณเองก็เป็นคนที่ไม่ได้ยึดติดอะไร ไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยอะไรนะคะ เป็นคนที่ มีใจกว้างนะคะ ดูเพิ่งสังเกตเห็นนะคะ มันมีสิงโตทั้งหมดนะคะ 3 ตัว มีตัวผู้2 ตัวเมีย1นะคะ ก็ ตอนนี้นะคะ พลังของคุณน่ะ กำลังเข้มแข็งอะค่ะ มีกำลังใจที่ รู้จักให้อภัย รู้จักรัก แล้วก็เรียนรู้ พอเวลาที่มีสิ่งใดๆที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึก เสียใจผิดหวังนะคะ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อเนี่ย ตัวคุณนะคะ มักจะ ทำให้สิ่งนั้นนะคะ กลายเป็นสิ่งที่ คุณคือเหมือนกับยอมรับใน สิ่งต่างๆ ยอมรับในสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาไม่ว่าจะดีหรือร้ายนะคะ ตัวคุณพร้อมที่จะเผชิญกับทุกปัญหาที่เกิดขึ้น แต่ก็หวังว่านะ ตัวคุณเองก็หวังว่าในอนาคตวันข้างหน้านะคะ คุณมั่นใจเลย 1,000,000%ว่าในอนาคตวันข้างหน้า มันจะต้องมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีบางสิ่งบางอย่างคอย support คุณอยู่ แล้วทำให้ วันข้างหน้าที่จะมาถึงอะค่ะ คือคุณรู้ว่าความพยายามทั้งหมดทั้งสิ้นของคุณไม่ได้สูญเปล่า วันข้างหน้าคุณจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนด้วยการ support จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณมั่นใจนะคะว่า ท่านอยู่กับตัวคุณตลอดเวลานะคะ ท่านคอยเฝ้ามอง ท่านคอย ดูแลคุณนะคะ ประหนึ่งเหมือนกับคุณเป็นลูกของท่านเองนะคะ ก็ คนกองนี้ก็ไม่พูดมากนะคะ เพราะว่า ตัวคุณเองมีสัญชาตญาณและคุณรับรู้อยู่แล้วว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองคอยส่งพลังงานอยู่กับตัวคุณเสมอนะคะ ในเวลาที่คุณรู้สึกอ้างว้างไม่มีใคร คุณก็จะรู้สึกว่ามีสิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นพลังงานเข้ามา โอบกอดคุณทางด้านหลัง หรือว่าเป็นพลังงานที่คุณรู้สึก มีกำลังใจ พร้อมที่จะลุกขึ้นสู้ พร้อมที่จะทำความดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยที่คือเหมือนกับโชคชะตาของคุณเนี่ย มันก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะคะ บางทีอ่ะ แต่ว่าตัวคุณก็ไม่ได้แย่มากเหมือนกันนะคะ โชคชะตาคุณก็ไม่ได้แย่มากเหมือนกัน มันยังคงมีความ balance นะคะ ดีบ้างเลวบ้างเลวร้ายบ้างดีบ้าง มันก็ ปนเปกันอยู่นะคะ แต่ในอนาคต ทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ ทุกอย่างจะได้รับการ support ทุกอย่างมันจะถึงเวลานะคะ ในเวลาอันไม่นานนี้น่ะ คุณจะรู้นะคะว่าสิ่งที่คุณเพียรพยายามทำมา ตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบัน มันจะเกิดผลงอกงามงอกเงยขึ้นนะคะทำให้ตัวคุณ รู้สึกคุ้มค่าที่จะลงมือทำไม่ว่าด้วยคุณคาดหวังในอนาคตยังไงก็ตามนะคะคนกองนี้ก็มันมีหลายพลังงานนะคะ เหมือนกับ บางคนก็คาดหวังว่าจะเจอเนื้อคู่หรือความรักที่ดี ความรักที่เหมาะสมคู่ควรกับคุณนะคะ ความรักที่ผ่านมาคุณอาจจะเสียใจ เคยร้องไห้นะคะ เคยผิดหวัง เคยโดนหลอก แต่ทีนี้นะคะ อีกพลังงานหนึ่งก็เป็นคนที่ต้องการ เงินทอง ต้องการความมั่นคงในชีวิต แล้วก็ยังมีอีกพลังงานหนึ่งนะคะ คือการที่ เหมือนกับครอบครัวคุณไปอยู่คนละที่กัน อยู่คนละที่กันนะคะ คุณก็คาดหวังว่าจะให้ครอบครัวกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตามีความสุขนะคะ แล้วมีอีกพลังงานอีก คือมันเยอะอะค่ะ คือคนที่เลือกกองนี้นะคะ ก็จะมี คืออาจจะอยากรู้ข่าวสารของคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ว่าเขาอยู่ไงเป็นอยู่ดีมีสุขอะไรหรือเปล่านะคะ คุณก็อยากรู้ว่าที่ทำบุญไปให้เนี่ย เขาได้รับหรือเปล่า มันมีหลายพลังงานมากนะคะ แต่ว่ากองนี้นะคะ สิ่งที่คุณ ต้องการ มันจะ สมหวังนะคะ จะสุขสมหวัง ภายในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะ ถ้าคุณยังทำดีประพฤติดีปฏิบัติดีนะคะ แล้วก็ยังไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เหมือนเดิม ทุกอย่างมันจะต้องดีขึ้นนะคะ เพราะว่าพวกท่านก็คอยเฝ้ามองคุณอยู่ค่ะ โอเคนะคะ เรามาต่อที่กองถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2 ตัวสัญลักษณ์นะคะ ได้หัวสิงโต แล้วก็ได้หอยทากนะคะ นี้ได้ยูนิคอร์น Infinite Possibility ออก้าวาน ปลาวาฬออก้านะคะ ดาว of Love Life Life Purpose นะคะ Eight of Swords The Magician High Priestess Four of Pentacles Nine of Cups Seven of Swords Wheel of Fortune Ace of Cups ตัวคุณนะคะ เป็นคนที่ มีของเดิมเยอะอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่ มีพลังจิต เป็นคนที่สามารถ รู้สึกนะคะ รู้สึก ว่ามีสิ่งลี้ลับอะไรอยู่ใกล้ๆเนี่ย คุณจะรู้ แต่คุณจะไม่เห็นหรอก แต่คุณจะรู้สึกนะคะ ว่ามีหรือไม่มี อะไรทำนองนี้นะคะ แต่บางทีนะคะ ตัวคุณเองนะคะ ก็ ไม่ได้เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองเต็มร้อยนะคะ เป็นเพราะว่า ตัวคุณเองอาจจะไม่ได้มองเห็นด้วยตาตัวเองจริงๆนะคะ แค่ความรู้สึกมันทำให้คุณเชื่อไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดมีใครพูดอะไรขึ้นมาเนี่ย ตัวคุณจะเห็นด้วยว่า เออ ใช่ เราก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกัน อะไรประมาณนี้ แล้วก็ ตัวคุณนะคะ เป็นคนที่เกิดมา พร้อมกับความโชคดีนะคะ เกิดมาพร้อมกับ คนที่มีคนที่รักแล้วก็หวังดีต่อคุณ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ในยามที่คุณทุกข์ใจ คุณจะมีคนที่ คอยรับฟังปัญหา เรื่องราวต่างๆนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเขาคนที่คอยรับฟังเขาอาจจะไม่สามารถช่วยเหลืออะไรคุณได้นะคะ แต่คุณก็รู้สึก สบายใจ แล้วก็ ได้ปลดปล่อยความคิดนะคะ ได้ปลดปล่อยอารมณ์ในด้านลบออกไปนะคะ เหมือนคุณเอาก้อนหินนะคะ ไปฝากเขาไว้นะคะ แล้วที่บ้านเขาเนี่ยก็มีก้อนหินของคุณเนี่ยที่วางเรียงเรียงเรียงกันอยู่เนี่ยค่ะ ก็คือหมายถึงว่า เขาเป็นคนที่ รับเอาความทุกข์ของคุณนะคะ เป็นคนที่ รับฟังปัญหา แล้วก็ คอย support คอยให้กำลังใจคุณนะคะ บางทีนะคะ เขาอาจจะเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ ฟังแล้วก็เงียบ แต่เขาก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้อะค่ะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีคนฟังเลยนะ แล้วตัวคุณนะคะ ในอนาคตนะคะ ก็ ถ้าตัวคุณเป็นคนที่ คิดดีปฏิบัติดีนะคะ เป็นคนที่สวดมนต์นั่งสมาธิอยู่แล้วนะคะ โชคชะตาของคุณจะปรับเปลี่ยนนะคะ โชคชะตาของคุณถูกกำหนดมานะคะ ให้เป็น ผู้ที่จะต้อง มีบทบาทสำคัญนะคะ เป็นคนที่มีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับผู้อื่นค่ะ คุณอาจจะเป็นหมอดู อาจจะเป็น healer เป็นคนที่คอยช่วยให้กำลังใจคนอื่นได้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เป็นนักบำบัดอะไรประมาณนี้นะคะ พลังงานของคุณจะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะงอกเงยขึ้นมาแบบตูมเดียวเลยนะ พลังของคุณจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ มือของคุณจะมีความสามารถในการเยียวยา รักษาผู้อื่นนะคะ และหูของคุณจะมีความสามารถในการ รับฟังความเดือดร้อนนะคะ เป็นคนที่สามารถรับฟังเรื่องหลายๆเรื่องได้นะคะ เป็นความหลากหลาย คุณสามารถ รับฟังแล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะคะ ในขณะที่มือของคุณก็ คอยเยียวยา คุณอาจจะ จับมือเขานะคะ คอยพูดให้กำลังใจ หรือแค่ตบไหล่เบาๆ เขาก็รู้สึกดีขึ้น หรือว่าอีกลักษณะหนึ่งคือคุณก็อาจจะไปเป็น พวกเทอราปิสนะคะ พวกนวดหัวนวดตัวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ได้หลายๆรูปแบบค่ะ เพราะว่าตัวคุณถูกกำหนดมา ให้เป็น healer อยู่แล้วนะคะ แต่ในอีกลักษณะหนึ่งคือคุณต้อง รู้จัก รักษาตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึก รักตัวเองได้ เมื่อไหร่ที่คุณทำให้มันเกิดสถานการณ์ที่คุณไม่ต้องลำบากใจนะคะ เป็นสถานการณ์ที่คุณรู้สึกปลอดโปร่งสบายใจได้แล้ว คุณจะสามารถ ปรับเปลี่ยนพลังงานของตัวเอง และหันเหไปในทางที่ได้ช่วยผู้อื่น ได้มากกว่านี้ค่ะ คือตอนนี้คุณอาจจะยังทำอะไรไม่ได้ค่ะ นอกจากว่า ตัวคุณยังไม่สามารถตื่นรู้ในจิตวิญญาณของตัวเองได้นะคะ คุณต้อง ให้ความรักทั้งหลายที่คุณเคยมอบให้กับคนอื่นนะคะ ดึงมันกลับมา แล้วก็ใช้มันกับตัวเองนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณ รักตัวเองเป็นแล้ว เมื่อไหร่ที่คุณมีจิตมีสมาธิที่นิ่งเงียบพอแล้วนะคะ คุณไม่คิดฟุ้งซ่าน ไม่คิดไปไกลนะคะ คุณจะได้เจอกับสิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณรักนะคะ เป็นสิ่งที่คุณได้ลงมือทำแล้วคุณได้มีความสุขจากภายในอย่างแท้จริงนะคะ มันอาจจะ เป็นงาน อาสาหรือว่างานอะไรที่ได้เงินมาไม่มากนะคะ แต่ความสุขทางใจรับรอง คุณ ได้เยอะกว่านี้100 เท่านะคะ บางทีคุณ กองนี้นะคะ อาจจะออกจากงานประจำเพื่อเปลี่ยน ทิศทางนะคะ ไปเป็น healer เต็มตัวนะคะ โอเคนะคะ เรามาตอนที่กองสุดท้ายค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ ได้ฟลามิงโก้นะคะ ได้โบนะคะ ได้ไพ่ หมาป่านะคะอ้าวหมาป่าหรือหมาในนะ โคโยตี้ Revealer of Truth Snow Leopard นะคะ เสือดาวหิมะ Drunk with Love Union of Love โอ้ Love 2ใบเลยนะคะ ความรัก Five of Wands Five of Cups Hierophant Seven of Cups Temperance Nine of Pentacles Queen of Swords Two of Swords คนที่เลือกกองที่3นะคะ อาจจะยัง ไม่มั่นใจอะไรบางอย่าง อาจจะมีอะไรที่คุณคิดว่ามันใช่ คุณคิดว่ามันถูกนะคะ กับอีกใจหนึ่งนะคะ คุณคิดว่า คุณต้องทำแบบนี้นะคะ คุณไม่สามารถที่จะไปทำอย่างอื่นได้นะคะ คุณยังมีจิตใจที่ต่อต้านจิตใจของตัวเองอีกทีหนึ่งอยู่นะคะ สิ่งที่อยากจะทำ สิ่งที่ต้องการทำ กับสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องทำนะคะ มันก็แตกต่างกันนะคะ คือบางทีนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณจะมีอนาคตในวันข้างหน้า เป็นวันที่สบายๆนะคะ เป็นวันที่คุณไม่ต้องคิด ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรก็ตามนะคะ แต่ว่านะคะ ณ สถานการณ์ปัจจุบัน มันกึ่งๆกับบีบบังคับนะคะ ให้คุณต้องทำในสิ่งที่คุณ จะต้องคิดว่าจะต้องทำค่ะ แต่ในอีก ลักษณะหนึ่งนะคะ มัน คือการที่คุณนะคะ สามารถเลือกได้นะ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกเหมือนกับถูกบีบบังคับด้วย สถานการณ์ สภาพการบางอย่างในปัจจุบันนะคะ สภาพครอบครัว หรือว่า สภาพการงานอะไรก็แล้วแต่นะ ที่คุณคิดว่า คุณจะต้องทำนะคะ ถ้าไม่ทำ คุณก็จะไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะคะ แต่ ไพ่ที่เปิดออกมาได้นะคะ คุณยังมีออปชันอื่นอีก คุณยังสามารถเลือกได้ ถ้าคุณต่อสู้กับตัวเองพอนะคะ ถ้าคุณ เงียบ ลองเงียบดูก่อนนะคะ ลองนิ่ง หยุดนิ่งนะคะ แล้วก็ ลองต่อสู้ซิว่า ตอนนี้เหมือนกับคุณกำลังจมอยู่ในโคลนนะคะ ที่คุณคิดว่าคุณไม่สามารถที่จะ ขึ้นมาได้นะคะ พอคุณขึ้นมาจากโคลนแล้วคุณก็จะไม่สามารถทำให้เท้าหรือขาของคุณสะอาดได้นะคะ แต่มันยังมีออปชันอื่นอีกนะคะ คือคุณ ลองเรียกให้คนที่อยู่ใกล้ๆเข้ามาช่วยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดคุณไม่มีแรงลุกขึ้นมา คุณสามารถลองเรียกให้คนอื่นเข้ามาช่วย แล้วคุณก็ขึ้นมานะคะ เอาครีมอาบน้ำก็ได้ แล้วก็ล้างเท้านะคะ ให้สะอาด มันก็แค่นี้เองนะคะ ก็คือคุณต้องมีสติก่อนนะ มีสติ ลองคิดหาหนทางที่เป็นไปได้ หรือบางทีคุณอาจจะรู้หนทางที่เป็นไปได้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิด ว่าคุณไม่ลงมือทำอะค่ะ คุณไม่เชื่อในอีกใจหนึ่งที่บอกมานะคะ ตัวคุณก็จะไม่สามารถหลุดพ้นจากสถานการณ์ที่คุณรู้สึกอึดอัดตอนนี้ได้เลย เนื่องจากว่าไพ่ Temperance นะคะ ขึ้นมานะ แล้วก็ Nine of Pentacles นะคะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณเป็นคนที่สามารถ มีกำลังมีแรงใจที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้ นี่ลุกขึ้นมาต่อสู้กับอุปสรรคได้ เพียงแต่ว่านะคะ คุณไม่ได้ทำค่ะ คุณแค่ยืนมองสิ่งที่มันผ่านเข้ามา สิ่งที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าไม่มีทางเลือก สิ่งที่มันผ่านเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกท้อ รู้สึกอึดอัด รู้สึกเบื่อ รู้สึกเหนื่อยหน่ายนะคะ แต่คุณสามารถเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงพลังงานได้นะคะ คุณเปลี่ยนแปลงพลังงานนี้ได้ด้วยตัวคุณเอง ไม่มีใครช่วยคุณได้ค่ะ นอกจากตัวคุณเองนะคะ คนกองนี้นะคะ แล้วคนกองนี้นะคะ ก็ให้ตั้งสติให้ดีๆ แล้วก็คิดนะคะ หาทางเลือก หาสิ่งที่คุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณควรจะต้องทำยังไง โดยที่คุณยังไม่สามารถไม่กล้าพอที่จะลงมือหรือเชื่อมั่นในตัวเองมากพอนะคะ ก็ขึ้น Drunk with Love แล้วก็ Union of Love นะคะ คือให้คุณนะคะ พยายามอย่างหนักเลยนะคะ เพื่อที่จะรักตัวเอง แล้วก็นี่นะคะ โคโยตี้นะคะ หมาป่า หมาล่าเนื้ออะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็สิงโตหิมะนะคะ สิงโตหิมะ ก็คุณนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความมี energy ที่เข้มแข็งนะคะ เป็นพลังที่สามารถนะคะนำพาความรู้สึกดีๆ ที่คุณมีต่อผู้อื่น เอากลับมาเยียวยาจิตใจของตัวเองได้ ถ้าคุณรู้จักรักทนุถนอมหัวใจตัวเอง คุณต้องทำให้ตัวเองนะคะ รู้สึกเป็นอิสระ ที่ไหนที่อยู่แล้วรู้สึกอึดอัด ที่ไหนที่อยู่แล้วรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเอง คุณจะร้อนรนนะคะ คุณจะอยู่ไม่ได้ แล้วคุณนะคะ จะรู้สึกเหมือนกับว่า เหมือนหนูที่ติดบ่วงอะค่ะ เหมือนหนูที่ติดกับดักนายพรานน่ะ ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ ก็ ถ้าเป็นไปได้ ให้คุณต่อสู้ กับสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ แล้วหาหนทางอื่นที่คิดว่ามันใช่มากกว่า แล้วคุณก็ต้องลงมือทำ เพื่อที่คุณจะหลุดออกจากบ่วงนั้นได้ด้วยตัวเองนะคะ กองนี้นะไม่มีใครช่วยคุณได้นอกจากตัวคุณเองนะคะ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณนะคะ เชื่อมั่นในสิ่งที่ดีกว่าที่คุณจะได้รับนะคะ ตัวคุณ สามารถ ได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ได้นะคะ ถ้าคุณรักตัวเองได้มากกว่านี้ก่อนนะคะ โอเค ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ บ๊ายบาย